เหมือนยันนามสกุล ตอบแล้วเป็นอะไรกับมาช่า ภาพล่าสุดวิไลวรรณ วัฒนพานิช นางเอกสาวเครือฟ้าในตำนาน คนลือเป็นแม่พิสมัยวิไลศักดิ์ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงในตำนานเลยจริงๆสำหรับวิไลวรรณ วัฒนพานิช ผู้ได้รับสมญานามดาราเจ้าน้ำตาคนแรกของหนังไทย และเป็นนางเอกตุ๊กตาทองคนแรกของบ้านเราจากสาวเครือฟ้า ออกฉายปี สองสี่เก้าหก แต่มาได้รางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากการจัดประกวดหนังยอดเยี่ยมครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อย ประวัติโดยสังเขปชื่อสกุลวิไลวรรณ วัฒนพานิชเป็นชื่อจริง ชื่อเล่นแดง เกิดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองสี่เจ็ดห้า ที่กรุงเทพ บางแหล่งบอก สองสี่เจ็ดหก หรือ สองสี่เจ็ดแปด เป็นบุตรคนเดียวของพันตำรวจเอกเอื้อนางทองคำวัฒนพานิช จบการศึกษาจากโรงเรียนผดุงศิษย์วิทยาลัยเมื่ออายุ สิบห้า ถึง สิบหก ปีได้ติดตามคุณพ่อไปงานเลี้ยงที่กระทรวงกลาโหม ได้พบกับสนั่นจรัสศิลป์ ผู้อำนวยการสร้างหนังชื่อดังแห่งสนั่นศิลป์ภาพยนตร์ สนั่นถูกใจในความงามมาก มากจนกล้าขออนุญาตคุณพ่อ ทันทีที่จะนำวิไลวรรณไปแสดงหนังในยุคสมัยที่อาชีพศิลปินเช่นดารานักร้อง ยังถูกเรียกอย่างดูถูกดูแคลนว่าเป็นอาชีพเต้นกินรำกิน ต้องนับว่าคุณพ่อของวิไลวรรณเป็นคนหัวสมัยใหม่มาก ท่านให้ลูกสาวตัดสินใจเอง และนั่นคือที่มาของการได้มาเป็นดาราหนังของวิไลวรรณ เมื่อเธอตอบตกลงสนั่นให้วิไลวรรณชิมลางด้วยหนัง เจ้าจอมหม่อมห้ามในปี สองสี่เก้าสอง และส่งบทเด่นเพื่อแจ้งเกิดเธอในแดนดาวโจรปี สองสี่เก้าสาม คู่กับสุรชาติ ไตรโภค วิไลวรรณมาประสบความสำเร็จมากในหนังเรื่องสาวเครือฟ้า สองสี่เก้าหก และหนังที่ตอกย้ำให้เห็นว่าเธอแสดงบทชีวิตได้ดีเยี่ยม โดยเฉพาะบทร้องไห้คือโบตัน สองสี่เก้าแปด จนทำให้เธอได้รับสมญานามว่า ดาราเจ้าน้ำตาเป็นคนแรกของเมืองไทย รายละเอียดข้อมูลของหนังเรื่องสาวเครือฟ้า สองสี่เก้าหก มีดังนี้ กำกับการแสดงโดยมารุต อำนวยการสร้างและกำกับภาพโดยแท้ประกาศวุฒิสาร ผู้ร่วมแสดงมีชลิตสุเสวี พระเอกร้อยตรีพร้อม สะอางทิพยทัศน์ สมพงษ์พงษ์มิตร สุจิตราทิพยทัศน์ ออกฉายที่โรงภาพยนตร์นิวโอเดียน วันที่ สิบหก มกราคม สองสี่เก้าหก วิไลวรรณได้ร่วมแสดงหนังดังของฮอลลีวูดเรื่อง สะพานข้ามแม่น้ำแคว The Bridge on the River Kwai ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด วิไลวรรณเคยสมรสกับสองพระเอกชื่อดังแห่งยุคคนแรกคือ พันคำหลังจากหย่าร้างกับพันคำแล้ว ได้มาสมรสกับอดุล ดุลยรัตน์ แต่ภายหลังหย่าร้างกัน วิไลวรรณ วัฒนพานิช สองสี่เจ็ดห้า ปีนี้ พศสองห้าหกห้า อายุ เก้าสิบ ปี เป็นนางเอกหนังไทยคนแรกที่ได้รับสมญานาม ดาราเจ้าน้ำตา ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ